นะครับเป็นภาพเอาเป็นสัญลักษณ์ของชาวpakchongเรานั่นคือชุดคาวบอยครับสักหนึ่งท่านครับตัวแทนคาวบอยหนึ่งท่านครับเชิญครับด้านหน้าตรงนี้นะฮะ
หนองสาหร่ายครับ
เรียนเชิญเลยนะคะตำบลหนองสาหร่ายค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ได้แก่ตำบลสุดยอดมากๆเลยทีเดียวครับพี่ดาวครับ
ใช่ค่ะ
ต่อไปเป็นการแข่งขันประกวดผัดหมี่โคราชครับในงานน้อยหนาและของดีเมืองปาก
นะคะ
แหม่นะฮะ ดูครับดูครับขอทานโอ้โห ครับผม นะครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ หม้อข้าวจริงไหมคะหม้อข้าวจริงไหมคะ
หม้อหุงข้าวลงไปแล้วครับ2รางวัลด้วยกันนะครับ
น้องเมื่อกี้ช่วยดูด้วยค่ะว่าเป็นหม้อหุงข้าวจริงไหมคะจริงนะคะ
อย่างเป็นทางการครับ กราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำเภอpakchongพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอpakchongด้วยครับ
รวมถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะกับท่านผอ.รุ่งทิพย์บุกขุนทศสนับสนุนน้อยหน่าให้กับเราชาวpakchongนั้นวันละ200 กิโลที่ให้นักท่องเที่ยวนั้นได้มาชิมฟรีนะคะ
ผักก็ไม่ได้อีกไม่ได้นะครับ ต้องบอกว่าคนสตรีจากpakchongของเราเนี่ยเข้มแข็งจริงๆนะครับผมจริงแล้วเราอาจจะมีการประชุมกันบ้างพบปะกันบ้างแต่ไม่มีได้ทำกิจกรรมแบบนี้1 ปีมี1 ครั้งเท่านั้นครับพี่ดาวที่เราจะได้มาทำ นะครับ นะครับประกาศนะครับ ผลการผลิตทางการเกษตรนะครับของแก้วหมู่ที่4ตำบลจันทึกครับ
ท่านที่สองนะคะดูนะคะวง โชติ
รางวัลผลการเกษตรประจำปีนี้เหมือนกันนะครับเป็นน้อยหนาองุ่นครับพี่ดาวครับนะครับเด็กหญิงน้ำสังไหมไตอะ ไตอุโภคนะครับ
ไทยอุโภคนะคะ
ไตอุโภคหมู่12ตำบลกลางดงตำบลpakchongครับ
ได้ยินเสียงตรงนี้แล้วอย่าลืมนะคะมานั่งอยู่ข้างๆเวทีนะคะเพื่อรอรับรางวัล
จะสามารถชิมได้
ค่ะ
จะเป็นการลงทะเบียนนะครับลำดับต่อไปนะครับท่านในอำเภอpakchongนะครับ
Don't tell my heart, my achy, breaky heart, I just don't think you'd understand.
มีแค่เพียงหอกและธนู ส่วนคนที่เรียกตัวเองว่าคาวบอย นั่นก็คือคนสเปนดูครับ เขาเรียกว่าการแว็กขน ลมมาแรงด้วย